เข้าวันวิวาห์
ใช่ครับเออเราก็คุยกับน้องแล้วบอกว่ามันเป็นแค่ครั้งเดียวในชีวิตแล้วมันก็เราเราก็อยากจะดูดีที่สุด แล้วก็อยากจะใส่ชุดใส่เสื้อผ้าแล้วก็ทุกอย่างให้มันดูดีที่สุด เพราะว่ามันมีแค่ครั้งเดียว
อันนี้ทุกอย่างเรียบร้อยได้ฤกษ์ได้วันได้อะไร
ได้เลิกได้เลิกเลิก
เลิกได้แล้ว
เรียบร้อยแล้ว
เป็นวันไหนคะ
เมื่อไหร่บอกบอกได้หรือยัง
บอกได้ยัง
บอกคือ
สักเป็น quarter ก็ได้
แต่เดือนเลยก็ได้
ไตรมาสไหนไตรมาสสี่
สุดท้ายของปี
<laughs> ก็ได้แล้วครับผมก็เป็นเอ่อเดือนบอกเดือนเลยเหรอ
อ่ะบอกเดือนบอกแค่เดือนก็ได้
คือจะเอาจริงๆมีมีมีงานสองงานพูดงี้ดีกว่ามีสองงาน ที่ต่างประเทศหนึ่งแล้วก็ที่ไทยหนึ่งครับผมก็ในในช่วงเดือนกันยากับพฤศจิกา
ที่ต่างประเทศคือที่เยอรมันหรือที่ไหน
อืม ที่ต่างประเทศเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูเพราะว่าจริงๆที่จัดต่างประเทศด้วยด้วยด้วยการที่ญาติญาติของน้องก็อยู่ในแถบนั้นด้วยอะไรเงี้ยมันก็การเดินทางมันก็ง่ายแล้วเราก็อยากจะไป ไปพอพอมีงงมีงานเสร็จปุ๊บเราก็อาจจะไปเที่ยวต่ออะไร
ก็คือที่บ้านญาติ
เออไม่ใช่ใกล้ๆครับ
อืม
อันนี้คือจะเป็นจัดที่ไทยก่อนแล้วค่อยไปต่างประเทศหรือว่าต่างประเทศก่อนเลย
เดี๋ยวรอดู <laughs> เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูฮะนั่นแหละที่ไม่ได้มาออกอีเวนต์ก็เนี่ยทำหลังบ้านอยู่ <laughs> เตรียมงงเตรียมงานครับผมอืมอืม
อืมจริงๆยังมีส่วนไหนที่ยังกังวลอยู่อีกไหมอ่ะ
เออก็จริงๆเราไม่มีนะเอาตัวผมอ่ะผมชิลไงอะไรก็ได้แต่ว่าความเป็นผู้หญิงของน้องอะไรเงี้ยผมว่าผมว่าเขาก็ต้องการที่งานมันสมบูรณ์ที่สุดทั้งในทุกๆด้านอ่ะทั้งเรื่องการเดินทางทั้งที่พักทั้งอาหารอะไรเงี้ยเราก็ต้อง
หมากเดินหน้าหน่อย
เอ่อปีนี้ก็คงต้องบินบ่อยมากเรื่องเอ่อไปดูการเตรียมงานไปดูสถานที่ไปดูอาหารอะไรเงี้ย
เราไม่มีความตื่นเต้นเลยเหรอ
เราเหรอ เราตื่นเต้นสิแต่ว่าแต่ว่าเราก็เขาเรียกว่าอะไรให้เขาเป็นคนตัดสินใจเขาอยากได้อะไรก็ให้เขาให้เขาดูดีกว่าเพราะว่าเขาตัดสินใจแม่นกว่าผม
จริงๆในส่วนของเรื่องชุดถ้าเจ้าสาวหลายชุดเราต้องเจ้าบ่าวต้องหลายชุดตามเจ้าสาวไหม
ก็ต้องตามก็ต้องตามครับผมเราจะน้อยหน้ากันไม่ได้ครับ
<laughs> น่าจะเป็นงานแต่งที่เปลี่ยนเปลี่ยนชุดเยอะ
ได้หรือยังตัว
<laughs> อาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ว่า มันต้องดูดีมาก
มันต้องสนุก
ได้หรือยังของหมากได้
มันต้องสนุกมาก
ได้ครบหรือยังได้ครบหรือยัง
ไม่มีเลยไม่มีเลยแล้วใช่ครับตามใจเขาทุกอย่างแล้วก็ เขาเองก็อย่างที่บอกก็คือเขาต้องดูดีที่สุด
อืม
และเราต้องดูดีที่สุดในวันนั้น
แบบแบบ
ได้ชุดครบหรือยัง
ชุดตอนนี้ได้ได้มาแล้วแต่ว่าก็ก็ยังอยู่ที่น้องอยู่ว่าน้องจะเอากี่ชุดต้อง confirm มาก่อนแล้วค่อยหาเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย
ของเราวัน list ไว้แล้ว
list ไว้แล้วครับ
มาอย่างเรื่องสถานที่ที่บอกที่จะที่จะไปจัดที่ต่างประเทศอ่ะเราเรากับคิมก็ไปดูเองเลยป่ะคะ
ใช่
ก็คือภายในก่อนก่อนที่จะ
ใช่ ใช่ครับใช่
จริงๆมีไปดูแล้วสักครั้งไหมคะตั้งแต่แบบเริ่มเตรียมงาน สองครั้ง
นี่ยังยังครับเพราะว่าสถานที่นี้คือแบบคือสิ่งที่เป็นความฝันของน้องแล้วน้องก็น้องก็เปิดไปเจอ
เออ
แล้วเราก็จองได้อย่างเงี้ยมันก็แบบ
เออ
มันเป็นข่าวดีสำหรับเรามากๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าของจริงยังไม่ยังไม่เคยเห็นเพราะฉะนั้นเราต้องบินไปเจอของจริงแล้วก็แบบไปจัดการ
เออ
เชิญพวกพี่ไปร่วมงาน
<laughs> ไปร่วมทำข่าว
<laughs> เดี๋ยวเจอกัน <laughs> เดี๋ยวก็เจอกัน เดี๋ยวก็เจอกัน
เออเจอกัน
เออเออก็คือทุ่มสุดตัวเพื่อความฝันเขาไปเลยเนาะ
<laughs> ครับ ใช่ครับ
อ่ะแล้วพูดถึงแคปชั่นที่อวยพร
ใช่ที่บอกว่าเป็นปีนี้เป็นจะทำให้เป็นปีที่ดีที่สุด
หวานเวอร์
ใช่ครับ ก็นั่นแหละก็อย่างที่บอกไปมันคือต้องเป็นเอ่อ เราตั้งใจให้มันดีที่สุดแล้วล่ะปีนี้ทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องทุกๆเรื่อง เพราะว่าเราก็เตรียมตัวรอคอยสำหรับวันนี้มาทั้งชีวิตแล้วเหมือนกัน เออเราก็อยากจะให้มันดีที่สุด
เรียกว่าเป็นปีแห่งการเริ่มต้นชีวิตคู่
ใช่ครับ
มีปรึกษาเพื่อนไหมปรึกษาณเดชน์ไหมว่าเอ้ยเราตื่นเต้นหรือว่าเราต้องทำยังไง
เพราะเราปรึกษามาตั้งแต่ตอนขอแต่งงานแล้ว
มันมาปรึกษาผมนี่ว่า
ปรึกษายังไงเพราะว่าคู่เขาก็คู่เขาก็แบบเร่งเรามาก
ไม่ไม่ไม่ผมล้อเล่น
มีทำสร้อยข้อมือสร้อยนู่นสร้อยนี่ยังไง
ผมล้อเล่นไม่มีอะไรไม่มีอะไรก็คุยกันธรรมดา แล้วก็
เออ
แล้วก็เขาก็แบบเขาเขาตื่นเต้นมากเรื่องที่จะจัดปาร์ตี้สละโสด <laughs> เขาตื่นเต้นมากแล้วเตรียมเตรียมวางแผนกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยอืมก็มีเฉพาะเพื่อนๆที่สนิท
เออ
แก๊งเพื่อนเจ้าบ่าวนี่ยังไงคะตอนนี้
เออใช่ แก๊งเพื่อนเจ้าบ่าวก็นั่นแหละครับหนึ่งในนั้นก็ต้องมีเขาแน่นอน แล้วก็คนที่สนิทจริงๆอ่ะครับผม
ก็คือเขามาศึกษางานเรามาเป็นที่ปรึกษาเพื่อเขาจะเตรียมเขาว่า
มีมาถามนู่นถามนี่เกี่ยวกับงานไหม
ถามนู่นถามนี่ว่าพี่อยากได้อะไรไหม
เออ
<laughs> อยากให้เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยอยากมีอะไรให้ช่วยเหลือก็บอกนะสำหรับงานที่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยเขาก็พูดมาครับผม
เพราะเขาก็มองว่าณเดชน์กับยาย่านี่คือคู่ต่อไปพอเราแต่งปุ๊บเขาจะเตรียมเลยสิ้นปี
โหจริงเหรอ
เตรียมช่อดอกไม้ไว้ให้เขาเลยไหม
ใช่
เขาบอกเหรอ
เออเราเตรียมมาเราเตรียมมาว่าเออเอาเลย
<laughs> เดี๋ยวเชียร์เชียร์แล้วกันเราก็เชียร์เหมือนเนี่ยเหมือนเราเป็นแฟนคลับเองเราก็ตื่นเต้นแล้วก็ลุ้นว่าเฮ้ยเมื่อไหร่เออ
แต่สายตาเราดู
ล็อกแรกเหรอ
เออเออไม่เลิกรักไม่เป็นไรไม่มีพิรุธ
เราไม่เลิกลักเลิกลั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 ก
เราล็อกแรกเราล็อกแรกปกติอยู่แล้ว
เออ
ไม่มี <laughs> ไม่มี
แต่ถ้าณเดชน์ให้มาขอความช่วยเหลือว่าเออเราไปช่วยวางแผนเพื่อที่จะ
โอ้ยินดียินดีมากๆเลยครับยินดีมากๆเลย
แล้วแผนณเดชน์เป็นยังไงบ้างที่เขาขอมา
อืม
อันนี้ได้ช็อตนี้ได้ ได้โอเคโอเค
<laughs> ว่าไม่มีไม่มีไม่มี
โอเคขอบคุณค่ะ
ตกลงเลิกเมื่อไหร่นะ
<laughs>